ค่ะกราบสวัสดี FC โอปอพารวยทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้สิได้ มาฟังเรื่องเล่าวของโอปอกันเนาะเพราะว่าเพิ่นว่า เพิ่นเจอดีเพิ่นสิเจอดีแบบใดสิได้ฟังไปพร้อมกันพร้อมทั้งแนวทางนะคะให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับแนวทางค่ะเพิ่นจะเว้าให้เฮาฟังแบบใดให้ฟังไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ก็ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะของหมู่บ้านเนาะ ก็มีสายบุญสาย FC เข้ามา ทำบุญขอพรกันหลายเนาะค่ะ ค่ะก็สิเข้าไปเบิ่งพร้อมกันนะคะบรรยากาศเป็นจั่งใดภายในเนาะค่ะเนาะ พา FC มาขอพรพร้อมมาขอโชคขอลาภพร้อมนะคะ โอ้ค่ะทั้งข้างเป็นคลองน้ำเนาะค่ะพี่น้อง เข้ามาอยู่จุดนี้แล้วรู้สึกว่า ขนลุกและก็เป็นอาการ ต่างๆเนาะค่ะเนาะเป็นขนลุกเป็นวังเวงเป็นขนลุกจักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าเข้ามาข้างในนี่ต่างกับข้างนอกเป็นร่มรื่นขึ้นมาเลยนะคะ FC เข้าไปหาทีมงานพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันเป็นจั่งใดมาจั่งใดคือหาวมาคือเป็นอยากมาเป็นพิเศษค่ะมื้อนี้
ครับสวัสดี ครับ ครับก่อนอื่นเราอยู่บริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
อืม อืม
คือที่ผมจะพูดไปวันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะครับผม
อืมอืมอืม
คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับจะไม่มีการโกหกไม่มีการ
ครับ อืมแม่น
ไอ้นี่นะครับผมคราวนี้ขอ
พูด เพราะว่าเ
อืม
พูดเรื่องจริงครับ
ค่ะ
ขามาในเมือง
เมืองลับแลเมือง
เมือง
ลับแลแล้ว
ครับ
ลับแล
เรียบร้อยต้องเว้าแต่ความจริงอย่างเดียว
ครับผม คือผมยังขนลุกอยู่นะครับปกติผมจะไม่ไอ้นี่นะครับ
อืม อืมโอเค
คือวันนั้นที่เรามาทำคลิปกันจำได้ไหมครับพ่อไหว
อืม จำได้ครับ
ครับ
มื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดคลิปเรามากราบปู่มื้อนั้น
เออมากราบปู่ครับ
มากราบปู่
อืม
อืม
นะฮะ
นะ
แล้วทีนี้พวกทีมงานเข้ามาในนี้หมดมีแต่ผมน่ะนั่งตัดคลิปอยู่บนรถ
อืม อืมโอเค
นะครับผม ครับปรากฏว่าผมไปเจอ นั่งอยู่เนี่ยกำลังตัดคลิปอยู่เนี่ย
เออ
เห็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาว
มองเข้ามาด้านใน
มองเข้ามาด้านในเนี่ยครับมองเข้ามาเนี่ย
ครับอืมอาๆ
ใส่เสื้อสีขาว
ๆอา
แขนกระบอกนะครับแล้วก็ขากระบอกชุดขาวขาวแบบออร่าเลยขาวแบบขาวจั๊วขาวไม่เหมือน
อาๆ อา อา น่ะ
เมืองมนุษย์ละไป
อาแบบว่าขาวขาวที่จะมีแสงเป็นแสง
นะครับผม ใช่ครับใช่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 
นวลๆออกมาด้วย
คล้ายๆเสื้อจำศีลจั่งซี้บ่
ครับ
อาอืม
ค่ะ
ครับผมก็ถามคนที่เดินออกไปทีมงานด้วยกันครับ
โอ้ขนลุก ขนลุกครับ ขนลุกครับ
อ้อพ่อไหว
ขนลุกครับ
ครับ
ขนลุก
ก็
FC ครับขนลุกครับ
ขออนุญาต
ผมตั้งเลย
เออขนตั้งเลยครับ
ภูมิเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานขออนุญาตตีแผ่
อืม อืม
สิ่งลี้ลับ
แชร์ประสบการณ์เนาะ
อืม
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมคือ
อืมๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ผมไม่ได้ จัดฉากอะไรขึ้นมาอันนี้คือเรื่องจริง
อืมๆโอเค
นะครับผมที่ผมได้สัมผัสเนาะที่ผมได้สัมผัสได้เห็นน่ะ
อา แม่น อาๆได้เห็นกับตาตัวเอง
ครับผมก็เลยอยากจะมานะครับผม
อืมอืม
ตอนนั้นเรามาตอนประมาณ 3-4 โมงเย็นนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแล้ว
ครับทีนี้ทำให้ผมอยากมา
อืม
อะไรอยากมาดูว่า
อา
บ้านเลขที่ศาลเนี่ยคือบ้านเลขที่อะไรคือนี่ผมเห็นเดิน
อา อาๆ
เดินไปทางใดค่ะ
ไปเนี่ยครับ
ครับผม
เดินเข้าไปเนี่ย
เดินเข้าไปนี่ไปหาศาลเนาะครับ
โอ้ย่างไป
ครับ
FC ครับเดิน
ทางนี้
ใช่ผมมองมาจากรถเนี่ยครับมอง
แต่เห็น
ครับ
เพื่อนเดินเข้าไปทางนี้
ใช่ครับเห็น
เพิ่นใส่ชุดขาว
ชุดขาว
ครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ผู้ชายครับผม
โอเค
โอ้แต่ว่า
ตอนแรกผมก็คิดว่าสายบุญนะครับ
อืม
คิดว่าแม่นพราหมณ์แม่นจ้ำไปสิบ่
ใช่ใช่แต่ไม่มีใครสักคนนะ
อืม
อันมีแต่เฮาเนาะหมู่เฮาบ่ได้ใส่เสื้อขาวเนาะพอ
ครับ
บ่อืมบ่ได้ใส่เสื้อขาว
ไหว
ไม่มี
มา
มาบ่
ขาวไม่เหมือนขาวในโลกมนุษย์เลยไหมครับ
เหมือนจานแดก็มา
อาๆคือพูดง่ายๆว่ามีประกายแสงประกายออกมาจากสีขาว
<chuckles> ขาวแบบออร่านะครับ ใช่ครับ
อืม
อืม
ก็
ขนลุกอะขนลุกครับขนลุก
เลยขนหัวลุกอยู่ไม่
แต่ว่าหั่น
ครับ
หายเลย
ปรากฏว่าสอกันแล้วบ่มีไผเนาะ
ไม่มี
อืมบ่มีไผก็ถาม
ทีมงาน
ครับ
กันแล้วว่าบ่มีไผมีคนใส่ชุดขาว
เฮา
ครับ
มา
บ่มีมื้อนั้นบ่ได้ใส่ชุดขาว
ผมก็เลยอยากสงสัยว่าจะให้โชคหรือเปล่าให้โชคปีใหม่หรือเปล่าผมก็เลยอยากมา
อืม อ๋อ อ๋อ
อันถามแหน่ค่ะ
ครับ
เคยเจอจักเที่ยบ่ค่ะจั่งซี้
ผมเคยเจอครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ใส่ชุดขาว
หือ
อืมแม่นหยังล่ะครับ
เสียงหยังตกใส่หลังคาทับรถ
ครับขออนุญาตเด้ อปู่ขออนุญาตนะครับ
FC
คือเคยเจอแต่
ขนลุกบ่ปอขนลุก
วิญญาณ
อืม
ขนลุกครับขนลุกนะครับเนี่ย
เว้าไปนำขนแขน
เคยเจอแต่วิญญาณแบบ
อาๆ
เคยเจอครั้งเดียวแหละวิญญาณที่ผมขับรถไปใกล้ๆจะถึงแล้วเขา
ครับ
โดดน้ำหนี
โอ้
แต่เป็นเสื้อน้ำตาลเสื้ออะไรนะครับแต่นี่ผมเห็นเป็นชุดขาว
อ๋อ อ๋อครับ
ครับนี่ขนลุกนะครับนี่
คิดว่าเป็นเทวดารักษาอยู่นี่เนาะค่ะ
ขนลุก <chuckles> ครับ
แม่นภูมิเจ้าที่เจ้า
เนาะ
เนี่ยเดินมาทางนี้ครับเดินไปนี่แหละครับ
ทาง อืมๆ
เอาอันนี้เป็น ศาลหยังค่ะนี่เจ้าปู่หอคำตัวค่ะนี่
ศาลเจ้าปู่หอคำ
เจ้าปู่หอคำ บ่แม่นเจ้าปู่หอคำนี่บ่มาหาเนาะ
เอ้า พ่อไหว พ่อไหว
หือ ใช่ล่ะ
เสียงอีหยังเลื่อยคืองูแท้เทิงกกไม้
หืม
จั่งว่า เสียง
ค่ะ
คล้ายๆแก๊กๆๆๆๆไปยังบ่เห็น
เอาเดี๋ยวเราไปดู
อะ
เลขที่กันนะครับเนาะเผื่อมี
ไปหาเบิ่งเลขที่ศาลครับมีบ่
ถ้าไม่มีก็จะขอปู่จุดธูปนี่เหรอ
มีแต่ว่าพ่อเห็นแล้ว
ในเสื้อผมเหรอพ่อ
มี
โอ้
<laughs> นั่นแหละ
<laughs>
ใช่เลย
1982 <laughs> โอเคเดี๋ยวไป
<laughs> เออ
ค่ะไปเอาน้ำปู
ดูกันครับผม
ครับไป
พุ่นล่ะค่ะ FC หม้องเฮา
ครับไปเอากับปู่เนาะ
ครับตามไป
สิได้
ครับ
ครับบัดนี้ FC ครับ
บ่แน่เพิ่นอาจสิมาให้โชคโอปอก็ได้ก็บ่แน่เนาะค่ะ
อืม
FC พิจารณาเบิ่งความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
บ่แน่ ไปกราบไหว้ปู่ก่อนครับขอโชคขอลาภ
ไปมื้อนี้มาสดๆร้อนๆไปเบิ่งนำกัน ว่าตัวเลขปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะ แต่บรรยากาศน่ะดีเนาะค่ะ บรรยากาศภายในนี่ดีนะคะพี่น้อง ค่ะ เอาค่ะมีโชคงวดนี้อาจสิได้มาบวงสรวงเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ ช่วงนี้ถือว่าเปิด แต่ว่าบ่ทันเป็นทางการเนาะค่ะ แต่เก่าสิมีสายบุญเพิ่นมา
เนี่ย
ทำบุญหลาย
มองจากรถเนี่ยเห็นเลยนี่
อยู่แถวนี้บ่ค่ะ
แถวนี้เดินมาตรงนี้อะเดินมานี่
มาตรงนี้ก็ศาลเจ้าปู่หอคำล่ะค่ะ ต้องมาทางพี้ล่ะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะ มาทางหน้าศาลปู่ โอ้ วันนี้ศาลเจ้าปู่เด้อค่ะ โอปอโอปอไปจุดธูปจุดเทียนขอเพิ่นไหมคะ
สาธุ อืม
เอาเป็นประสบการณ์จากทีมงานนะคะ เพิ่นเจอเหตุการณ์แปลกๆนะคะ เชื่อว่าน่าจะเป็นเทวดา อันนี้ความเชื่อเนาะ แต่มื้อนั้นบ่มีไผอีหลีค่ะพี่น้อง ทีมงานก็บ่ค่อยใส่ชุดเสื้อขาวซ้ำ มื้อนั้นบ่มีไผใส่ กางเกงก็บ่ได้ใส่สีขาวนะคะ มื้อนี้เลยมาพิสูจน์ใหม่ มาใหม่เนาะค่ะ
ครับแล้วเขามาก็คือพอไหว ย่างเขามาแล้วนะครับเนาะก็ได้มากราบ ครั้งแรก
เอา FC อธิษฐานจิตไปนำกันเนาะแอดมินหัวใจเต้นตุบๆแล้วค่ะ
พอสมัยก็ได้มากราบ ปู่หอคำก่อน แล้วค่อยไปมากราบองค์ปู่ฝั่งขวาคือด้านนี้นะครับ FC ครับ ปู่ด้านขวาด้านนี้ครับเนาะ มาเมื่อนะครับมากราบ แล้วค่อยไปย่างไปกราบปู่องค์ดำนะครับ FC แต่ว่าบ่เห็นยังบ่เห็นมีผู้ใดใส่ชุดขาวมานะครับเนาะแต่ว่าเห็นโอปอเพิ่นเป็นผู้เห็นนะครับแต่ว่าทางทีมงานเขามานี่บ่เห็นครับ FC ครับ เพิ่นสิมาให้สะเก็ดให้เฮา บอกตัวเลขเฮาก็เป็นได้นะครับให้โชคลาภเฮาก็เป็นได้ครับ FC ครับ เนาะสาธุสาธุ ไปกราบไหว้ครับ FC ครับ
ตอนนี้ขอพรปู่ก่อนเนาะค่ะ FC เนาะ ทีมงานกะมานำกัน เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันขึ้น บ่เคยพ้อสิจักเทื่อว่าซั่นโอปอก็อยากลองขอโชคเบิ่ง ก็สิถ่ายทอดให้ FC ได้เบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
เทียน เทียน
ค่ะ พาเขามาเบิ่งทางใน FC ก็ขอพรนำปู่เพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ให้เราปิด คือเปลี่ยนเลยอ๋อ
เพิ่นน่าสิมีเลขบ้านเนาะค่ะ เพิ่นมีเลขบ้านบ่ค่ะพ่อไหว
บ่มี
เพิ่นสิให้โชคเฮาวิธีใดน้อ ต้องให้รอฟังโอปอ
ต้องโอปอให้เป็นผู้โอปอเป็นผู้ขอ
เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เห็นแสดงว่าเพิ่นก็มีบุญสัมพันธ์กับปู่อยู่นี่เนาะ
ผู้เห็น คุณที่มีโพนจอมปลวกใหญ่อยู่ด้วยครับ FC
ด้านหลัง ศาลปู่นะคะ มีช้างมีม้าหลายเนาะค่ะ FC
บ่ว่ามื้อนั้นพอสมัยก็บ่ทันได้สังเกตเห็นมื้อนี้ก็เลยมาสังเกตตัวนี้ครับ
ขออนุญาตถ่ายทำเด้อค่ะ
ติดตั้งกล้องให้ FC เบิ่งนะครับ
FC อยู่ใกล้ก็สามารถมากราบไหว้ได้เด้อค่ะพี่น้อง
แล้วก็ขอโชคขอลาภไปพร้อม
มาขอโชคกันได้เนาะ
เราจะได้โชคตัวใดเนาะครับเนาะ
ข้างทั้งนี้เป็นจอมปลวกขนาดใหญ่เนาะค่ะก็มีศาลเนาะ ข้างๆหอปู่ข้างเจ้าปู่หอคำเนาะค่ะ FC โอ้ยจอมปลวกใหญ่เลยค่ะเพิ่นมุงหลังคาให้อย่างดี ตอนนี้โอปอ ทำการเสี่ยงทายธูปเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่น บ่ถนัดในการส่องเลขปานใดเนาะ FC เนาะ มาลุ้นเลขธูปโอปอว่าปู่ เฮาสิให้ตัวใด ให้ FC ได้พิจารณาเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ก็สิได้ ธูปเสี่ยงทายนะครับเด้อที่ว่าเห็นปู่เพิ่นย่างเข้ามานี่เนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยว่าขอธูปเสี่ยงทายเอาไว้เพิ่นก็
ต้องให้ผู้เพิ่นเห็นเป็นผู้จุดเนาะค่ะ
ผมเห็นตัวเลขของผมเยอะแต่นี้ผมจะ
มีเส้นทางเพิ่นเนาะต้นไม้
โอปอเห็นแล้วบ่
จุดธูปที่
ในเบิ่งกับเบิ่งต้นธูปนะครับที่เราเบิ่ง
ตัวเลขของผมมันจะพามาดู
โอปอเพิ่นเห็นตัวเลขของเพิ่นอยู่เนาะค่ะ
เลขธูปของโอปอนะครับเนาะ FC ครับ
แต่ว่าสิไปสัมภาษณ์ตัวเลขที่เพิ่นเห็นเนาะจังค่อยวนมาเบิ่งเลขธูปเนาะ FC
ครั้งแรกเลยเกิดมาก็ เห็นชุดขาวเลยปู่
โอปอเห็นเลขอยู่หม่อง ศาลปู่ดำเนาะค่ะ
<laughs> ครับ ลูกหลานได้เห็น
โอ้เพิ่นเห็นอยู่ศาลปู่ดำ
เห็น เห็นจนขนลุกนะครับปู่ลูกหลานก็ไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาลูกหลานจะมาขอโชคขอลาภนะครับปู่ ครับลูกหลานกราบขออนุญาตถ้าลูกหลาน ได้ล่วงเกินก็กราบขอขมาลาโทษปู่เนาะ
ปู่ดำแสนสิริจันทา
อืม
เอาปู่ดำแสนสิริจันทาค่ะ FC เห็นป้ายแล้วโอปอเห็นอยู่หม่องใดคือว่าเห็นเลขฮะ
นี่ครับ
อยู่ไสค่ะ
คือตั้งวันนี้ผมตั้งใจมาดูเลขที่ของศาลนะ
เลขที่ศาล
ครับผม
มีเลขที่บ่ค่ะบัด
ผมเห็นแต่12จบนั่นแหละครับ
โอ้12นี่บ่ค่ะ
ครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่นะ
มักว่าซั่นดอกค่ะ
ครับผมเห็นก็เห็นเลยนะมองมาก็เห็นเลยครับ
12เด้อค่ะเพิ่นมัก
แต่ก็ไม่แน่นะครับ
เอาโอปอมัก12แต่ว่าเลข12นี่เป็นเลขวันแม่บ่ทันได้ออกจักเทื่อเด้อค่ะ
ครับ
เอา FC เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
วันนี้ผมตั้งใจมาดูเลขที่ศาลนะ แต่ไม่มีเนาะ
บ่มี
ก็เลยจะจุดธูปเสี่ยงทาย
อ๋อ
ครับ
เห็นว่า บ่เลขที่ของศาลบ่มีจัก ทางสำนัก
ปู
เสียงเซียมซีนำปู่ดำว่าเลขสิออกมาตัวใดคันเลขสิออกตัวใดขอให้ปู่
อืมจ้ะ
เด้งออกมาเด้อค่ะปู่เอ้ยให้
ครับ
ว่าสิเป็นตัวใดขอ
ลูกหลานได้ปลดหนี้ปลดสินได้มาเฮ็ดมาสร้างนำแหน่เด้
นะครับเบิ่งโอปอสิ
อ
วัน
เสี่ยงโชคครับ
นั้นลูกหลานมาตอนบ่าย 3 โมงเย็นนะครับปู่ ปกติลูกหลานเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรครับถ้าไม่เห็นกับตาลูกหลานจะไม่เชื่อ ถ้าลูกหลานเชื่อคือเชื่อ 100% นะครับผม ครับ
ปู่ดำ
วันนั้นผมเห็นเต็มสองลูกตาเลยครับ วันนี้ผมขออนุญาตเสี่ยงเซียมซีนะครับผม
ขอให้เลขออกนี่ตรงเลขท้าย
ครับขอให้เลข ครับ
เลขล่างของรัฐบาล
คือ ครับคือมาขอพรจากปู่นะครับผม
สองตัวล่าง
ช่วงเขาขอโชคขอลาภไปพร้อมกันเนาะ
ครับมาขอโชคขอลาภนะฮะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอประทานพรกับปู่
ครับผม
ขอปู่จงให้พรกับลูกเต้านะครับเนาะ
ครับ คือลูกหลานมาด้วยความศรัทธานะครับผมมา ลูกหลานไม่ได้อยากดังไม่ได้ เห็นเต็มๆนะครับผมเห็นจนขนลุกจนอยากมาอีกนะครับผม อ่ะขออนุญาตเนาะ
โอปอเพิ่นเลยอยากมาขอโชคนำปู่เพราะเพิ่นเห็นปู่เนาะ
ครับ
เอาค่ะลองสั่นเซียมซีเบิ่งว่าเลขสิออกตัวใดขอให้เป็นท้ายรางวัล เลขล่างของรัฐบาลเนาะเลข
ถูก
ไม่ยังล่ะ
ท้ายเนาะ
ไม่ยังล่ะไป
เขียดเขียด
ที่เขียดออกมาติ
ฮะเขียด
เขียดอยู่ในกระป๋อง
โอ้เอา
เอา โอปอมันเลขสองตัวเดียว
มีเขียดออกมาพร้อมนะครับ
สองตัวเดียวครับผม
มันบ่ตัวเดียวเล่นสองตัวพุ่นแน่น่ะ
สองสอง
เอาเบิ่งครับ
เอาค่ะ
สามเทื่อ
เลข
เบิ่งแหน่ค่ะ
ตัวครับ สั้นสามเทื่อตัวให้ได้สามตัวเนาะแต่สองมาก่อน
บ่ สามตัวเอาเลขธูปเอา
นี่แหละเอา
เอามีสองตัวหนึ่งนะครับว่า FC ถ่ายอีกตัวหนึ่งครับผม FC อีกครั้งหนึ่งครับ
ได้เลขสองตัวเดียวเนาะได้ไม้ที่สอง
เอา ขั้นเป็นยัง เด้อปูเด้อ
เอาตัวที่สองสิเป็นหยัง
ตัวที่สองเป็นเลขอะไร8
แปด ห่วยมาตัวเก่าตัวนี้28
FC ครับ คำอธิษฐานสาธุสาธุครับ FC
ไม้เซียมซีสั่นออกมาได้28นะคะเพราะว่าสั่นรอบแรกได้เลขสอง ก็เลยสั่นอีกรอบนึงได้8 28ค่ะ FC โอ้ยเลขธูปคือบ่มีล่ะค่ะ ตัวแรกบ่ออกนะคะแต่ตัวที่สองสิมีให้อยู่สงสัยเพิ่นให้สองตัว
ตัวเลขไม่มีตัวเลขไม่มี
แสดงว่าเลขโอปอไปสั่นเซียมซีน่ะเข้าแล้ว
คือคนละทางเนาะ
ทางนี้แหละ
มันเป็นเรื่อง
เสียง มีเสียงแปลกๆค่ะ FC เสียงแปลกๆเนาะ
ตัวเลขอะไรครับพ่อ
6ตัวเดียว
6ตัวเดียวตัวที่สองขั้นได้ออก
ที่สองในตัวเดียวนี่แล้วเด็กก็มี
628กว่า
จัก
FC เอ้ยบาทนี่
ถูก
เลข6ตัวเดียวโคโลเนาะค่ะ FC เนาะ เพิ่นให้6ตัวเดียวนะคะสำหรับเลขถูกแสดงว่าเฮาต้องจับใส่กัน เป็น628เนาะคือโอปอว่าเนาะ เพิ่นให้6ตัวเดียว แปลกนะคะตั้งแต่จุดธูปมามีธูปอันนี้ล่ะมีเลขตัวเดียว6ตัวเดียวเนาะ ค่ะ 2812628ค่ะ คือเลขที่ชอบเนาะค่ะ ถ้า FC ชอบถ้าก็ตามได้ค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านนะคะ ทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นบ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกตัวเลขมีความเสี่ยงค่ะพี่น้อง ในคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC หลายๆที่เขามารับชมรับฟังจนจบเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานโชคดีปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนนะคะ 2812628ค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ